อัปเดตกิจกรรมวันนี้ก็จะมีกิจกรรม Lunar New Year นะครับที่อยู่ๆก็เข้ามาเฉยเลยนะทั้งที่ login ก็ยังไม่ถึงเนาะ นี่ login มาคือวันที่ 17 นะ ส่วน RAMADAN เนี่ย login วันนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่เข้านะทำไมยังไม่เข้าล่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็มีเรื่องของแจกด้วยนะว่าในวันนี้ที่เข้าเกมมานี่เลย ของแจกเป็น Future Star นะครับเนี่ยวีซ่าอะไรเนี่ย แต่ว่ากิจกรรมก็ยังไม่เข้านะครับ ก็ไม่รู้จะรีบแจกทำไม รีบแจกมาให้คนงงเปล่าๆเนี่ยเอาจริงๆ บางคนคิดว่า Future Star เข้าแล้วทั้งที่มันยังไม่เข้านะ แล้วก็มีพวกดาพวกอะไรด้วยนะอันเนี้ยมีกิงก้า week 2นะครับที่อัปเดตเข้ามามีรางวัลชมเชย TY นะครับ แล้วก็อัปเดตอื่นๆที่เราจะต้องรู้นะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ ใครอยากรู้รายละเอียดหมดนี้ก็เดี๋ยวเราฟังกันได้เลย
ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ID Password หรือ EID ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @cookieland หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ
เข้าเกมมาในวันนี้ก็สามารถรับอันนี้ได้เลยนะแพ็กต้อนรับ Visa Future Star นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการร่วมมือกันของ Visa แล้วก็ FC Mobile เนาะก็คือจะแจกของให้เรานั่นแหละง่ายๆ เป็น110ถึง112 แบบซื้อขายไม่ได้1ลาย แล้วก็บัตรกำนัลดา FC 1ใบ แล้วก็อัพ rank 100 นะครับ อันนี้ก็กดรับไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวมาดูนักเตะกันนะว่าจะได้อะไรนะครับ110ถึง112อ่ะ อันนี้นี่ ได้111นะอันนี้บัตร draft แล้วก็อัพ rank ใช่ไหม100นะครับ คือมันจะเป็นกิจกรรม Future Star นะนักเตะที่แจก แต่กิจกรรมยังไม่เข้านะครับ ขอเน้นย้ำกิจกรรมยังไม่เข้านะนี่เห็นปะเขียนว่า Future Star กิจกรรมจะเข้าเมื่อไหร่ล่ะพี่ Future Star ก็จะเข้าตามนี้เลยนะครับเนี่ยวันที่ 19 week หน้านะครับง่ายๆเนี่ย Future Star ตาม login ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องงงนะ แจกของก่อนแต่ยังไม่เข้านะครับ Future Star ง่ายๆ ส่วนกิจกรรม RAMADAN นะครับ วันนี้ก็มีให้ login แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่เข้าเนาะกิจกรรม ไม่ว่าจะหาตรงไหนของในตัวเกมก็คือไม่เจอนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ก็คือเขายังไม่เอาเข้ามาอะไรง่าย ๆ ก็เดี๋ยวจะมีมาแน่นอนนะครับ ตัวที่จะมาเนี่ยก็ริปเปอรี่เปเล่กาน่าอะไรพวกนั้นนะเนี่ยตามนี้เลย art card อันนี้เป็น official เลยนะ เอามาจากใน FIFA Render นะครับ การ์ดก็จะเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับผม ก็เดี๋ยวรอกันได้เลยนะ จะมาเป็น draft นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหนเหมือนกัน ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่าน่าจะมาต่อจาก draft Lunar New Year นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเหลือ 5 วันเห็นไหมครับ เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะ แต่เหลือแค่ 5 วัน ก็จะไปตรงกับประมาณวันที่ 17 แถวๆนั้นนะครับ แล้วก็ผมลองมาเช็คมาแล้วนะว่าRAMADANเนี่ยจะเริ่มวันไหนนะครับ ในชีวิตจริงแล้วก็จบวันไหนด้วยนะ ก็คือจะเริ่มวันที่ 18 กุมภานะครับ จบวันที่ 19 มีนาเห็นปะมันพอดีเลยนะครับ คือตรุษจีนอ่ะมัน 17 ถูกปะRAMADAN 18 คือมันต่อกันเลยอ่ะ ผมว่าเป็นไปได้เลยแหละ ที่จะRAMADAN มาต่อตรงนี้เลยเนาะ draft นี้นะครับง่ายๆ แล้วก็มันมีอันนี้มาใหม่ด้วยเนี่ย ก็คือบัตรกำนัล draft ฉลองเทศกาลเนาะซึ่งถ้าเราลองอ่านดูเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นเทศกาลอะไร ซึ่ง RAMADAN ก็เป็นเทศกาลเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะใช้เนี้ยในการสุ่ม RAMADAN ได้เช่นกันนะ คือ Lunar New Year นี่ใช้ได้2ตัวเลยนะครับ ใช้ตั๋วเดิมก็ได้เนี่ยก็คือบัตรกำนัลดาบ FC เนาะ กับตั๋วใหม่อันนี้นะครับบัตรกำนัลดาบฉลองเทศกาล บัตรกำนัลดาบฉลองเทศกาลก็ไปซื้อได้ในร้านค้านะ นี่เลยตรงคำว่าเทศกาลนี้เลยนะครับ ก็ใช้200 FC ใช้ 3,000 เพชรแดงตอน1ใบนะครับง่ายๆใครอยากจะ draft Lunar New Year หรือตรุษจีนก็สามารถมา draft กันได้นะ117ก็จะมีบุฟฟอนนะโซคราเตสเฟอร์ดินานนะครับที่เป็น Pool A แล้วก็116 Pool A เช่นกันนะก็จะมีคาตูโซแคปติฟิล่าแล้วก็ปีซาโลนะครับ ส่วน Pool B เนี่ยที่เป็น113ถึง115ก็ตามนี้เลยเนี่ยเลื่อนดูได้เลยนะครับ แล้วก็มี Pool C ด้วยนะ Pool C ก็จะเป็นตัว108ถึง112เหมือนเดิมนะครับผม พอใครอยากจะสุ่มก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ส่วน Lunar New Year เนี่ยยังไม่จบนะยังมีให้เราเล่นอีกนะ ก็คือเป็นภารกิจนะครับเนี่ยเห็นไหมการฉลองตรุษจีนนะครับก็จะมีภารกิจมาให้เราทำทั้งหมด7วันนะ วันแรกเนี่ยมีอะไรบ้างก็ลองอ่านดูได้เลยเนาะพอเราทำครบ3เนี่ยเราก็จะสามารถรับบัตรกำนัลดาบฉลองเทศกาลได้นะครับ แล้วก็วันที่2นี่ตามนี้เลยนะ วันที่3นะครับ วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7นะนี่แจกเป็นชุดนะวันที่7ก็มาเล่นนะครับให้ครบเนาะเป็นภารกิจนั่นแหละ ไม่ยากไม่ยากภารกิจมันไม่ยากเลยเนี่ย เราลองอ่านดูก็ได้นะว่าทำยังไงเนาะ ยังไงก็แจกฟรีอะฮะไม่ง่ายไอภารกิจพวกนี้นะเดี๋ยวดูก่อนมีภารกิจอะไรแปลกๆป่าวะ สับเปลี่ยนนักเตะ ดาบชุดรางวัลใดก็ได้20ครั้งโอ้อันนี้ก็ ไม่ง่ายนะเนี่ยใครไม่มีตั๋วนี่ก็ไม่ง่ายนะ แต่จริงๆก็น่าจะทำล่วงหน้าได้บ้างผมคิดว่า ทุกทีมันมาเนี่ยมันทำล่วงหน้าได้นะเราก็ดับไปเนี่ยแล้วมันก็น่าจะสะสมไปได้เรื่อยๆนะผมคิดว่าผมมีตั๋วดับอยู่พอดีเลย1ใบเดี๋ยวผมลองดับให้ดูแล้วกัน ว่ามันจะสะสมได้ไหมนะขอดับเป็นชมเชยแล้วกัน ชมเชยนี่ก็ดับการันตีอะไรมันต่อจากไอ้นั่นนะต่อจากไอคอน TOTY เลยนะครับเนี่ยผมค้างไว้5กับ76นะครับ ลองดูมีตั๋วฟรีอยู่ ได้111ไหนไปดูในภารกิจดิดูหน้านิวเยียเมื่อกี้ อันนี้ผ่านแล้วเนาะ อันนี้ก็สะสมได้เห็นไหมเนี่ย ดาบ5ครั้งเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมดาบไปทีเดียวเนาะ อันนี้ด้วยเห็นว่าวันที่7โอเคมันสะสมได้นะครับอันนี้เผื่อใครสงสัยเนาะผมลองให้ดูแล้วนะก็ลองมาเล่นกันนะครับอย่าลืมมาทำกันด้วยนะภารกิจพวกนี้เพื่อรับของฟรีนะครับผมเมื่อกี้ผมลองดาบให้ดูแล้วเนาะชมเชย TY ทีนี้มาดูรายละเอียดกันดีกว่านะชมเชย TY ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีดาบเนี่ย116 17ตามนี้แล้วเนาะ Pool A เนี่ยก็ตามที่ผมเคย spoil ไปในคลิปก่อนๆเลยเนาะมาควินยอสยามาโอดิเซ่แม็กทูมิเนกาเบรียลแฮร์รี่เคนนะครับ อันนี้จะเป็น Pool A นะส่วน Pool B ก็กดดูได้ตรงนี้เลยเนี่ย มีตัวอะไรบ้างก็จะเป็น113ถึง115นะครับที่เขาโชว์ตรงนี้เป็นแค่115เนาะตามนี้เลย ส่วน Pool C ก็จะเป็น108ถึง112เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ใครอยากจะสุ่มก็สุ่มกันได้แล้วก็ขอให้โชคดีเนาะแล้วก็มันจะมีให้แลกเปลี่ยนให้อะไรไม่เหมือน UTY ไหมพี่ที่หลายๆคนถามผมเยอะมากเลยนะก็คือไม่มีนะครับ มันมีแค่แลกได้อันเนี้ย ก็คือใช้โทเค็น phase 2นะในการแลกเห็นปะเป็นพวก117นะครับ แล้วก็116นะ สามารถแลกได้เนี่ยจากโทเค็น phase 2เท่านั้นนี่เห็นไหม ส่วนเอาตัวนักเตะเนี่ยมาสะสมแล้วก็แลกอะไรเงี้ยไม่มีนะเหมือน UTY อ่ะที่เป็นแบบเนี้ยไม่มีนะ ดังนั้นก็ draft อย่างเดียวนะ หรือไม่ก็ใช้โทเค็น phase 2ในการแลกเอานะครับผมง่ายๆสำหรับชมเชยเนาะแล้วก็ในตัวกิจกรรม TOTY ก็จะมีบทรางวัลชมเชยเปิดมาให้เราเล่นด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยเปิดอันนี้มานะครับ ก็คือช่องแรกอันนี้เลย ก็คือให้เราเล่นเป็นแมตช์กับบอทนะ3แมตช์เนี่ยเพื่อรับเพชรแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีให้รับบัตรกำนัน draft ด้วยนะ อันนี้เล่นได้แค่ทีเดียวนะครับเนี่ย ใครอยากจะมาเล่นทุกวันเพื่อรับทุกวันมันทำไม่ได้นะ ได้แค่ทีเดียวนะครับ แล้วก็มันจะมีให้เราเล่นทั้งหมด อันนี้คือ1เนาะ อันนี้คือ2นะครับ ยังไม่เปิดนะ อีก3วันเปิดไหมข้างล่างนี้ แล้วนี้ก็3นะครับ อีก7วันเปิดนะ แล้วพอเราเล่นครบทั้ง3อันนะครับ ก็จะเลือกรับนักเตะได้1ตัวนะนี่ เห็นไหมมีเขียนเอาไว้ แข่งทัวร์นาเมนต์รางวัลชมเชยครบทั้ง3รอบ เพื่อคว้ารางวัลสุดท้ายนะครับ ก็คือให้เราเลือกได้1ตัวนะ ระหว่างคูคูเรย่ากับเกฮีนะครับ114รางวัลชมเชยเนี่ย ก็ไม่ยากเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่คนว่าจะเลือกตัวไหนเนาะ ก็เท่านี้เลยนะที่มีเปิดมาให้เราเล่นนะ ในตัวกิจกรรม TOTY ของรางวัลชมเชยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง draft ที่เข้ามาในวันนี้ก็คือกิงก้า week 2นะครับเนี่ย pool A ก็จะตามนี้เลยนะ116 17 มีกาก้า การินชา ไมคอนนะครับ แอนโทนี วินิซูสแล้วก็ดานิโลนะครับผม ส่วน pool B ก็จะตามนี้เลย113ถึง115 เหมือนเดิมเนาะ ใครอยากได้ตัวไหนก็ลองมาสุ่มกันนะสำหรับกิงก้านะครับ แล้วก็ในตัวกิจกรรมนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะกิงก้าก็คือเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะรีของรางวัลตรงนี้มาใหม่นะ ก็คือตรงนี้เลยเนี่ยเห็นปะ ใครที่เล่นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปถึงไหนแล้วก็สามารถมาเล่นใหม่ได้นะ ใน week 2นี้นะครับเนี่ย คะแนนมันจะเหลือ0เนาะมันรีมาง่ายๆ แต่อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีการเล่นอะไรผมคงไม่ต้องอธิบายเนาะ อันนี้ใครรับไปหมดแล้วก็รับไปได้หมดแล้วเนาะตั้งแต่ week แรกผมก็รับไปหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วจริงๆก็เล่นแค่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็กิงก้าเนี่ยจะมีบล็อก week 2ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะมาวันเสาร์นะ ก็จะเป็นโรนัลดินโญ่นะครับนี่เลย art card อะไรก็ตามนี้เลยนะ อันนี้เป็น official นะครับเอามาจาก FIFA Render เลยนะครับ ใครอยากจะสุ่มก็รอกันได้เลยนะสำหรับบล็อกของจิงก้านะครับ แล้วก็มีหลายๆคนสงสัยนะว่าพี่แล้วไอ้บล็อก TY หายไปไหนล่ะ เอาจริงๆบล็อก TY เนี่ย มันก็มีตัวเข้ามาตลอดเลยนะ week ที่แล้วก็เป็นลูซิโอใช่ไหมกดดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยลูซิโออยู่นี่เห็นไหม เนี่ยก็คืออยู่ในตรานะฮะไม่ง่าย ส่วนของ week นี้นะก็เป็นโทนี่โค้ดนะครับนี่เลย ก็อยู่ในเนี้ยแหละ คือมันมาจริงๆนะตามหลุดนะครับ แต่ว่าบล็อกมันไม่เข้าอันนี้ผมไม่รู้เหตุผลจริงๆว่าทำไมเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะ แต่คือมาแน่นะครับ แต่ว่ายังหาไม่ได้เนาะจากตรงไหนเลยเนี่ยมันบล็อกมันไม่มีอะตอนเนี้ยทั้งลูซิโอทั้งโทนี่โค้ดเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาย้อนหลังหรือเปล่า หรือจะเอามาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ในวันเสาร์นี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดู ถ้ามาพร้อมกันหมดเลยทำไงดีวะเนี่ยตายนะผมว่า เออ <laughs> ใครไหวอ่ะ ไอสัตว์บล็อก3บล็อกมาพร้อมกันคงไม่หรอกมั้ง แต่รอดูครับแต่รอดูผมก็ไม่แน่ใจว่าแต่มันมาจริงๆนะเว้ย อันนี้คือผมมาพูดเพราะว่าเดี๋ยวใครไม่เชื่อว่าเฮ้ยพี่มันจะมาจริงเหรอคือมันมาจริงเนี่ยเห็นว่ามันอยู่ในนี้แล้วอ่ะ แค่ตัวบล็อกก็มันยังไม่เข้านะครับแค่นั้นเองเนาะ ประมาณนี้เลยนะสำหรับ ลูซิโอแล้วก็โทนี่โค้ดนะครับแล้วก็ในต่อเวลาพิเศษมีอัปเดตใหม่มานิดหน่อยนะครับก็คือนี่เลยในไฮไลท์ประจำวันนะ ก็จะมีอันนี้ให้เรารับนะครับก็คือซองแดงนะครับเรารับฟรีได้นะก็กดรับไปเลยนะครับ เนี่ยบ้าก็จะแจกเป็นซองแดงนะเราก็กดรับมาได้เลยเดี๋ยวซองแดงเอาไปใช้ต่อได้นะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วซองแดงเนี่ยมี drop ตรงนี้ด้วยนะก็คือ 4,000 นะมีโอกาส drop ซองแดงเพิ่มเติม เนี่ยก็กดดูได้ว่า rate เป็นยังไงเนาะ rate มันอยู่ที่ 2.5% นะซองแดงนะครับ ซองแดงเนี่ยเอามาใช้ตรงนี้ครับก็คือการสอหาดาวเด่นตรุษจีนนี่เลยปกตินะ เราจะใช้โทเค็น07ว่าในการรับตัวแต่ว่าเนี้ยจะต้องใช้ซองแดงนะครับเห็นปะ1ซองนะในการรับตัวนักเตะเป็น113ถึง115นะครับดาวเด่นตรุษจีนเนี่ยแล้วก็ในการเปิดตรงนี้นะจะใช้เพชรแดงนะครับ ก็ตามนี้เลยครับซองแดงเนี่ยก็คือมาใช้ตรงนี้นั่นแหละง่ายๆแล้วก็ในศูนย์ฟุตบอลนะก็มีแมตช์สำคัญใหม่มาให้เราเล่นนะครับเนี่ยก็สามารถมาเล่นกันได้นะ เพื่อที่จะเก็บสะสมอันนี้เหมือนเดิมเนาะแต้มศูนย์ฟุตบอล แล้วก็แต้มศูนย์ฟุตบอลเนี่ยมาแลกเป็นนักเตะ TOTW ได้นะครับ มีตัวอะไรมาบ้างเนี่ยก็กดดูได้เลยนะ ก็จะมีเดมเบเล่112เบนเซม่าดีอาร์นะครับเบโรซิวานะแล้วก็ตัวอื่นเนาะ อันเนี้ยใครอยากจะแลกก็มาแลกกันได้นะครับแล้วก็ POTM นะครับก็มีตัวใหม่อัปเดตมาด้วยนะ2ตัวนะก็คือตัวนี้เลย114เนาะแล้วก็ดีมาโก้นะครับ114ตัวอื่นยังเป็นตัวเดิมนะถ้าผมจำไม่ผิดดีมาโก้นี่ได้อยู่นะผมว่า นี่ stat ดูดีเลยนะ เนี่ยนี่พลังแฝงนะครับ ใครไม่มี LB เล่นนะ114เลยนะไม่แย่ส่วนตัวนี้ก็อย่าเล่นเลยครับ แต่ได้ผมแนะนำนะ ดูดาวดูเท้าดิไม่ไหวไม่ให้อะไร ดีมาโก้เนี่ยเล่นได้ผมว่าดีมาโก้นี่เล่นได้อยู่ ใครไม่มีตัวนะลองดูนะครับ LB นะใช้รายแรกบ้างเนี่ยตามนี้เลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับศูนย์ฟุตบอลนะที่มีตัวใหม่เข้ามาเนาะ POTM แล้วก็ TOTW นะครับอัปเดตที่มีเข้ามาทั้งหมดในวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละทีส่วนใครที่เข้ามาดูนะกว่าครึ่งเลยที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับเป้าหมายผมคือ 100,000 Subscribe เหมือนเดิมนะ ก็ถ้าช่วยๆกันเนี่ยคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดถ้ากดก็ถึงแน่นอนนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย